ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้รถถังที่ยังคงได้รับความสนใจจากนักวิเคราะห์ด้านการทหารและผู้ที่ชื่นชอบในเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ระดับโลกคือรถถัง M หกสิบ A สาม Patton ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นรถถังที่พัฒนาและประจำการมาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น แต่ในยุคปัจจุบันรถถังรุ่นนี้ก็ยังคงได้รับการปรับปรุงและใช้งานอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงเป็นที่สนใจอย่างยิ่งในวงการทหารไทยด้วยเช่นกัน M หกสิบ A สาม Patton ไม่ใช่เพียงแค่สัญลักษณ์ของพลังอำนาจในยุคก่อนเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงการปรับตัวของเทคโนโลยีทางทหารที่ยังสามารถพัฒนาให้สอดคล้องกับสนามรบยุคใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง M หกสิบ A สาม Patton ได้รับการออกแบบโดยสหรัฐอเมริกาและเริ่มเข้าประจำการครั้งแรกในช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยพัฒนามาจากรถถัง เอ็ม สี่สิบแปด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตำนานของสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนาม จุดเด่นของ M หกสิบ A สาม อยู่ที่การผสมผสานระหว่างความทนทาน อำนาจการยิง และความสามารถในการปรับปรุงเทคโนโลยีภายในรถให้ทันสมัยอยู่เสมอซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายประเทศยังคงใช้งานรถถังรุ่นนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า M หกสิบ A สาม ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบ เอ็ม หกสิบแปด ซึ่งมีความแม่นยำสูงและสามารถใช้กระสุนหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงหรือแม้แต่กระสุนที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเช่น Heat เอ็ม พี ที ที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ทั้งรถหุ้มเกราะและสิ่งปลูกสร้างนอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับการป้องกันตนเองจากทหารราบหรืออากาศยานในระยะไกล ซึ่งถือว่าครบเครื่องในเชิงอาวุธสำหรับรถถังระดับกลาง หนึ่งในการปรับปรุงที่สำคัญของ M หกสิบ A สาม ที่ทำให้ยังคงใช้งานได้ในปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบควบคุมการยิงและการเล็งเป้าหมายที่ทันสมัยโดยในเวอร์ชัน เอ สาม นี้ได้ติดตั้งระบบเลเซอร์วัดระยะและคอมพิวเตอร์คำนวณการยิง ซึ่งทำให้สามารถเล็งเป้าหมายได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น แม้จะเคลื่อนที่อยู่บนสนามรบก็ตาม การมองเห็นในเวลากลางคืนก็ได้รับการปรับปรุงด้วยระบบกล้องอินฟราเรด ซึ่งช่วยให้ลูกเรือสามารถตรวจจับเป้าหมายในสภาพแสงน้อยหรือในสภาพอากาศเลวร้ายได้ดี ในแง่ของเกราะป้องกันตัวรถใช้เกราะเหล็กหล่อความหนาแน่นสูง ซึ่งได้รับการเสริมด้วยวัสดุคอมโพสิตหรือการติดตั้งชุดเกราะเสริมพิเศษในบางประเทศ เช่นชุด เอรา Explosive Reactive Armor ที่สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะหรือจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในรถช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือในกรณีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจากการโจมตี เครื่องยนต์ของ M หกสิบ เอ สาม เป็นแบบดีเซลเทอร์โบ วี สิบสอง ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ในหนึ่งถังน้ำมันด้วยน้ำหนักประมาณ ห้าสิบสอง ตันการขับเคลื่อนในภูมิประเทศที่หลากหลายยังคงเป็นไปได้ดี และมีความคล่องตัวในระดับหนึ่งแม้จะไม่เทียบเท่ากับรถถังรุ่นใหม่อย่างอาบแรมหรือลีโอพาร์ดสองแต่สำหรับบทบาทในสนามรบสนับสนุนหรือป้องกันแนวหน้า M หกสิบ เอ สาม ก็ยังคงมีความสามารถเพียงพอ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีหลายประเทศที่ยังคงใช้งาน M หกสิบ เอ สาม และมีการปรับปรุงเพิ่มเติมในด้านเทคโนโลยี บางประเทศได้ติดตั้งระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติ ป้อมปืนควบคุมด้วยรีโมทระบบสื่อสารดิจิทัลเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการ และแม้กระทั่งการเชื่อมโยงกับโดรนลาดตระเวนเพื่อการยิงสนับสนุนในแนวลึก เทคโนโลยีเหล่านี้ได้เปลี่ยนรถถังรุ่นเก่าให้กลายเป็นแพลตฟอร์มที่ยังคงใช้งานได้ในสงครามยุคปัจจุบันอย่างน่าทึ่ง ในประเทศไทย M หกสิบ เอ สาม Patton เคยเป็นกำลังหลักของกองทัพบกไทยในอดีต และยังคงถูกใช้ในบางภารกิจด้านการฝึกหรือสนับสนุน บางคันได้รับการบูรณะเพื่อใช้ในการฝึกกำลังพล โดยเฉพาะในการฝึกการบำรุงรักษาและการยิงจริง ทั้งนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่ารถถังรุ่นนี้อาจถูกปรับปรุงให้ทันสมัยหรือใช้เป็นฐานในการพัฒนารถถังต้นแบบฝีมือคนไทยในอนาคต สำหรับผู้ที่หลงใหลในยานเกราะ M หกสิบ เอ สาม คือหนึ่งในรถถังที่มีเอกลักษณ์ในเรื่องการออกแบบ รูปทรงที่ดูแข็งแกร่งและทรงพลัง กลายเป็นที่จดจำของคนที่สนใจประวัติศาสตร์ทางทหารทั่วโลก ในพิพิธภัณฑ์ทหารหลายแห่งก็ยังมีการจัดแสดงรถถังรุ่นนี้เพื่อเป็นตัวแทนของยุคสงครามเย็นและการพัฒนายานเกราะของสหรัฐอเมริกาในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ ยี่สิบ ในตลาดยุทโธปกรณ์มือสอง M หกสิบ เอ สาม ยังถูกซื้อขายอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ รถถังรุ่นนี้สามารถหาอะไหล่ได้ง่าย มีความน่าเชื่อถือสูง และมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นใหม่ ทำให้ยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับบางประเทศในเอเชีย ตะวันออกกลางและแอฟริกา ไม่เพียงแต่ในสนามรบ M หกสิบ เอ สาม ยังปรากฏตัวในภาพยนตร์สารคดีและเกมจำลองยุทธศาสตร์ ซึ่งช่วยให้ผู้คนรุ่นใหม่รู้จักและเข้าใจประวัติศาสตร์ของเทคโนโลยียานเกราะได้มากยิ่งขึ้น การที่รถถังรุ่นนี้สามารถปรับปรุงและใช้งานต่อได้มานานกว่า หกสิบ ปีแสดงถึงความยอดเยี่ยมขององค์การออกแบบและความสามารถในการปรับตัวของอุตสาหกรรมอาวุธของสหรัฐอเมริกา เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังรุ่นใหม่อย่าง เอ็ม หนึ่ง Abrams Leopard สอง หรือแม้แต่ ที เก้าสิบ เอ็ม รถถัง M หกสิบ เอ สาม อาจจะดูด้อยกว่าในหลายด้านทั้งระบบเกราะการป้องกันจากอาวุธนำวิถีและความเร็วในการตอบสนองต่อสถานการณ์สนามรบ แต่ถ้ามองในแง่ของต้นทุนความง่ายในการซ่อมบำรุงและการฝึกใช้งาน M หกสิบ เอ สาม กลับมีความได้เปรียบและสามารถเติมเต็มบทบาทได้ในบางสถานการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสงครามที่เน้นการยึดพื้นที่หรือป้องกันแนวรบมากกว่าการรุกล้ำด้วยความเร็วสูง สุดท้ายนี้ M หกสิบ เอ สาม Patton คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุทโธปกรณ์ที่สามารถทนทานต่อกาลเวลา ไม่ว่าจะเป็นจากสนามรบจริงหรือการถูกปรับปรุงให้สามารถต่อสู้ในสงครามสมัยใหม่ รถถังรุ่นนี้เป็นบทเรียนทางวิศวกรรมที่สำคัญ เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสามารถขององค์การออกแบบทางทหารที่ไม่เพียงแค่ตอบสนองต่อยุคของมัน แต่ยังสามารถก้าวข้ามเวลามาจนถึงปัจจุบัน และยังคงมีคุณค่าในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ขององค์การศึกษาการฝึกกำลังพล หรือแม้แต่การประยุกต์ใช้ในอนาคต สำหรับแฟนๆช่อง Drive Studio Updater แล้ว M หกสิบ เอ สาม Patton คือหนึ่งในตัวอย่างของยานเกราะที่ไม่ควรพลาดในการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีโครงสร้าง หรือการพัฒนาในเชิงยุทธศาสตร์ในระดับโลก มาร่วมกันติดตามเรื่องราวทางทหารที่น่าสนใจได้ในคลิปต่อๆไปแล้วพบกันใหม่ครับ